พรหรือสิ่งประเสริฐเนี่ยโดยมากท่านอยากให้ไปทำกันเอาเองนะอะไรที่ประเสริฐประเสริฐเนี่ยควรทำเองเนี่ย ไม่ต้องรอให้ใครให้แต่ก็มีบ้างเหมือนกันนะที่พระเจ้าท่านให้พรเขาขอให้ ญาติโยมหรือคนทั้งหลายเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะโภคะพละ เจริญด้วยอายุของพระองค์พระองค์บอกว่าหมายถึงเจริญด้วยอิทธิบาทสี่นะ อิทธิบาทสี่คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเนี่ย ถ้าเธอยังมีฉันทะมีความพอใจยินดีตั้งไว้กับการปฏิบัติภาวนา ตั้งไว้กับเป้าหมายอันเลิศเนี่ยถ้าฉันทะวิริยะจิตตวิมังสายังอยู่เธอจะไม่ทอดทิ้งสิ่งนั้น เธอจะอยู่กับสิ่งนั้นได้ยาวนานและเธอก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นได้ในที่สุดแต่ถ้าหมดฉันทะทุกอย่างก็จบ ดังนั้นคำว่าเจริญด้วยอายุเนี่ยท่านจึงเลือกว่าขอให้เธอเจริญด้วยอิทธิบาทสี่นะ จะได้อยู่กันยาวๆจะได้เพียรกันนานๆจะได้ไม่ต้องรีบจบกันไปเนี่ยก็เรียกว่าฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานะ เจริญด้วยอายุเป็นงี้เจริญด้วยวรรณะ วรรณะท่านหมายถึงเจริญด้วยศีล ศีลเนี่ยทำให้คนเราต่างจากคนทั้งปวง เมื่อศีลงามมันเป็นคนที่ดูผ่อง ดูงดงามดูวรรณะดีคนศีลงามเนี่ยทั้งงามทั้งหอมดังนั้นคนที่เจริญด้วยวรรณะมีผิวพรรณมีวรรณะ ดูดีดูงามนะ ท่านก็จะอวยพรให้เจริญด้วยศีลศีลแทนความหมายว่าวรรณะเจริญด้วยวรรณะเจริญด้วยสุขะพระองค์หมายถึงให้ขอให้ได้ฌานสี่นะ ขอให้ได้มันจะได้ไหมเนี่ย <laughs> ขอให้ได้ฌานสี่นะสุขะในแบบพระองค์คือโยมไปขยันนั่งสมาธินะเอาให้ได้ฌานสี่นะเนี่ยแบบพระเจ้านะ ขอให้เจริญด้วยโภคะคำว่าโภคะคือขอให้เธอเจริญด้วยพรหมวิหารสี่นะ โภคะคือความสมบูรณ์โดยโภคทรัพย์คนที่ชื่อว่าสมบูรณ์จริงๆคือมีเหลือแบ่งปัน ถ้ายังไม่พอจะแบ่งปันแสดงว่าเธอยังไม่พอยังไม่รวยจริงยังไม่สมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ นี้กลิ่นอายของคำว่าแบ่งปันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อคนนั้นมีเมตตาเมตตาก็คือรักคำว่ารักเนี่ยรักไปถึงคนอื่นเห็นไหม สงสารก็สงสารคนอื่นพอยินดีก็พอยินดีกับคนอื่นมีอุเบกขาไม่ถือสา ก็คือคนอื่นดังนั้น คนที่ มีมากจริงๆจะต้องมีส่วน เหลือเฟือพอที่จะแผ่ไปถึงคนอื่น แผ่ไปสู่คนอื่นแต่ถ้ายังไม่มีแม้แต่ความรักสงสารพลอยยินดีกับใครเนี่ยแสดงว่าเธอยังมีไม่พอจึงไม่มีเผื่อใครเขาเลยนั้นคนที่อยากจะชื่อว่าเจริญด้วยโภคะเนี่ยพระเจ้าบอกสมบูรณ์ด้วยพรหมวิหารสี่จึงชื่อว่าเจริญด้วยโภคะ ขอให้เธอเจริญด้วยพละพละคือพลังพลังแท้จริงในของพระองค์ที่ชื่อว่าพลังในแบบที่พระองค์ อวยพรคือขอให้เธอเนี่ยสมบูรณ์ด้วยเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ คือความหลุดพ้นนั่นเอง คำว่าความหลุดพ้นมันคือพลังเพราะว่ามันเป็นฐานะอันเดียวที่จะกำจัดพยามารทั้งปวง ตัดวงล้อแห่งการเวียนว่ายทำให้บุคคลนั้นสิ้นความทุกข์ทั้งหลายได้ นี่คือพลัง นั้นขอให้เธอเจริญด้วยพละก็คือเจริญด้วยเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ <laughs> นี่คือพละ ที่สุด ต้องไปทำเองทั้งนั้นเลย นะเจริญด้วยอายุก็อิทธิบาทอิทธิบาทก็ต้องไปทำเองเจริญด้วยวรรณะวรรณะคือศีลศีลก็ต้องไปทำอีกเจริญด้วยสุขะสุขะก็ฌานสี่เดี๋ยวก็ต้องไปนั่งฝึกสมาธิอีกเจริญด้วยโภคะโภคะก็พรหมวิหารสี่เดี๋ยวก็ต้องไปทำใจให้เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เจริญด้วยพละก็คือ รู้ถึง เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่กลับกำเริบทำไงดีทีนี้ ก็ต้องไปทำอีกที่สุดแล้วพรพระเจ้าเนี่ย ที่สุดต้องไปทำเองทุกข้อพระเจ้าให้พรเพื่อให้โยมไปทำสิ่งเหล่านี้เอาเองเจริญพร เอาเองตัวใครตัวมันทำได้ก็ดีทำไม่ได้ก็ไม่ ก็ทำไป วันนี้ก็พอแล้วนะยินดีปีใหม่เอาพรพระพุทธเจ้าให้ญาติโยมแล้วกันขอโยมเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะโภละทั้งฉบับชาวบ้านและฉบับพระพุทธเจ้าเลยแล้วกันนะ ขอให้ปีใหม่มีความสุขมากๆมีความสนุกกับการทำเรื่องดีๆแล้วก็เจริญก้าวหน้าทั้งในชีวิตทั้งการงานทั้งธรรมะ ทุกๆคนนะ สาธุ